อะโรคยาปรมาลภาควายบ่มีโรคเป็นลาบอันอร่อยสบายดีพี่น้องป้องปายที่รักทุกผู้ทุกคน เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้บ่แม่นเสียงอื่นเสียงไกลเสียงผู้เว้านี่ล่ะ เมื่อนี้สิพาไปเบิ่งเฟอร์รี่ข้ามลำน้ำของบึงกาฬปากซันแขวงบริคำไซสปป.ลาวพี่น้องครับ นี่คือโฉมหน้า navigator หรือผู้นำทาง นี่เฮาใช้รถยนต์ยี่ห้อหนึ่งครับ สีขาวนะครับ ไปมื้อนี้ สิลองไปลงเรือบักครับเรือเฟอร์รี่นะครับนี่คือโฉมหน้า driver นะครับนี่ผู้จังซี่ล่ะโฉมหน้า driver ก่อนไปก็เติมแอสซันครับแอสซันคือน้ำมันเบนซินนะครับพี่น้องเด้อเติมแอสซันแล้วเฮาก็ ซื้อของครับขนมอาหารครับ ใส่รถนะครับไปดำเนินการเรื่องเอกสารนะครับผม อยู่ที่ตม.บึงกาฬนะครับ เอกสารก็มี พาสปอร์ตคนต้องเหลือเกินหกเดือน แล้วก็พาสปอร์ตรถเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เดินทางไปยังจังหวัดบึงกาฬ ของประเทศไทยนะครับเนาะ เมื่อที่ข้าพเจ้าไปกับสหายของข้าพเจ้านั้นเฮือบักหรือเฮือเฟอร์รี่หรือแพขนานยนต์แห่งนี้ เพิ่นแล่นมื้อละสองเที่ยวเด้อครับพี่น้องเด้อเที่ยวเช้าแปดโมงครึ่งเที่ยวบ่ายเอ่อบ่ายสองครึ่งหรือสิบสี่นาฬิกาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องสะดวกเวลาใดก็เชิญตามสบายก็แล้วกัน รถยนต์ที่พี่น้องนำข้ามไปยังสปป.ลาวต้องบ่ติดไฟแนนซ์หรือบ่มีภาระเด้อพี่น้องเด้อปลอดภาระครับปลอดงวดเด้อครับเด้อเป็นกรรมสิทธิ์ของท่านแล้วแล้วก็นำไปเฮ็ดพาสปอร์ตรถครับพี่น้องครับ พาสปอร์ตรถนั่นไปเฮ็ดอยู่ขนส่งนะครับเด้อขนส่งทุกแห่งในประเทศไทยครับสามารถเฮ็ดพาสปอร์ตรถได้ครับพี่น้องครับ ใบขับขี่คนขับนะครับใบขับขี่คนขับ ควรจะเป็นใบขับขี่นานาชาติครับพี่น้องควรจะเป็นใบขับขี่นานาชาติก็สามารถเฮ็ดอยู่ในขนส่งของไทยได้ทุกแห่งทุกบ่อนคือกัน แต่ว่าท่านต้องมีใบขับขี่อย่างน้อยห้าปีขึ้นไปครับมีใบขับขี่แล้วห้าปีขึ้นไปเฮ็ดใบขับขี่นานาชาติได้นะครับพี่น้องเด้อพี่น้องบางคนถามว่า ใบขับขี่ธรรมดาไปได้บ่ก็ไปได้อยู่ครับพี่น้องคันถูกตรวจมามีปัญหามากก็ ใช้วิธีการเจรจาล่ะพี่น้องคันมีเงื่อนไขที่ดี การเจรจาก็จบลงด้วยดีเด้อพี่น้องเด้อ เรือบักบึงกาฬปากซันแห่งนี้ครับเป็นเรือบักใหญ่ครับพี่น้องครับ ปกติเพิ่นก็บรรทุก รถขนส่งน้ำมันนะครับรถพ่วงน้ำมันใหญ่ๆครับเทื่อละสองคันหมดเลยครับพี่น้องข้ามไปยังเมืองปากซันล่ะครับไปจำหน่าย ยังแขวงต่างๆในสปป.ลาวนะครับผม คันซ้ำสิมาใส่รถยนต์นั่งน้อยๆจังเฮารถยนต์ส่วนตัวน้อยๆจังเฮานี่สบายดวกเป็นดวกเด้อพี่น้องเด้อท่าขึ้นท่าลงก็สบายครับพี่น้องครับ ราคาค่าขนส่งค่าข้ามฟากของเรือบักเนาะครับเนาะบ่แพงนะพี่น้องเด้อบ่แพง สมราคาสมเหตุสมผลแล้วก็เรือบักอันนี้เป็นเรือบักสัญชาติไทยเด้อพี่น้องเด้อเรือบักสัญชาติไทยราคาบ่แพง สำหรับพี่น้องที่สิเดินทางไปยัง แขวงเชียงขวางแขวงหัวพันหรือซ้ำเหนือเนาะพี่น้องเนาะแนะนำนะครับครับ ท่าบักบึงกาฬปากซันนะพี่น้องเด้อท่าบักบึงกาฬปากซันใกล้นะครับผม จากปากซันไปยังเชียงขวางประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหลักเองเด้อพี่น้อง ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหลักเด้อ จากปากซันไปยังเชียงขวางครับ การเดินทางยังปากซัน ไปแขวงเชียงขวางไปซ้ำเหนือพี่น้องกับผ่านภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงชันนะพี่น้องนะแต่ว่าถนนหนทางนั้นปูยางเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องห่วงถนนหนทางปูยางเบิดแล้วถึงจะขึ้นภูเขาสูงกับเป็นทางปูยาง ข้าพเจ้ากับสหายนะครับเดินทางข้ามไปเมื่อนี้กับมีเป้าหมายว่าจะพักกันเมืองปากซันครับพี่น้องเพราะว่าเราได้ข้ามเที่ยวบ่าย ป่าที่นี่พ่อไปดำเนินการเรื่องเอกสารแล้วมันบ่ค่ำครับก็เลยพากันลุยไป ยังแขวง เชียงขวางพี่น้องไปฮอดเชียงขวางคักๆแล้วบ่เห็นเชียงขวางพี่น้องเห็นแต่เมืองโพนสวรรค์ครับ เมื่อพี่น้องนำรถข้ามไปยังฝั่งลาวแล้วนะครับบ่ว่าด้านไหนพี่น้องอย่าลืมซื้อประกันภัยของลาวเด้อพี่น้องเด้อซื้อตามจำนวนมื้อจำนวนเว้นที่พี่น้องสิอยู่จะเที่ยวในลาวนะครับเด้อ ท่าบักใหญ่บึงกาฬปากซันครับสะดวกสบายค่าใช้จ่ายบ่สูงครับเชิญชวนพี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อมาใช้บริการ สวัสดี